เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจนครบาลปทุมวันกำลังออกใบสั่งให้กับคนขับรถสามล้อเครื่องที่จอดรถในพื้นที่ห้ามจอดบริเวณหน้าสยามพารากอนบนถนนพระรามหนึ่งซึ่งการจอดรถในที่ห้ามจอดเช่นนี้เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดปัญหาการจราจรติดขัดขณะที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลสั่งเข้มงวดจับรถทุกคันที่จอดตามห้างสรรพสินค้าและตลาดขนาดใหญ่ สิบ จุดแรกก่อนขยายเพิ่ม สามสิบห้า จุดทั่วกรุงเทพหลังได้รับการร้องเรียนจากประชาชน
คืออยู่แถวนี้มานานแล้วนะครับ ก็เห็นว่ามันเป็นอย่างนี้มาตลอด ก็ยังไม่รู้ว่ามันจะแก้ปัญหายังไง ถ้าให้มองว่ามันลำบากไหมก็คือมันก็ลำบากบ้างนะครับในบางครั้ง แต่ก็มันก็ต้องทำใจครับ คือมันเป็นเรื่องที่มันแก้ไขไม่ได้ เพราะว่ามันเหมือนมันดูไม่มีระเบียบอะครับ คือก็คงไม่ใช่แค่ผมคนเดียวเดือดร้อนก็คงเดือดร้อนกันหมดครับ
เวลาขึ้นรถเนี่ยบางทีเลนอย่างสายแปดอย่างเงี้ยค่ะสมมติไม่เข้าไม่เข้าข้างเลนไหนนะไปอยู่เลนกลางก็ต้องข้ามถนนไปเพื่อจะไปขึ้นรถเงี้ยบางทีก็เสี่ยงกับการโดนรถชนอย่างเงี้ยค่ะก็เลยไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงจอดแล้วบางทีต้องจอดแช่ป้ายอย่างเงี้ยรถก็ไม่ออกไปก็ลำบากเหมือนกันค่ะนั่งรอบนรถบางทีก็ร้อนหรือแบบรอนานอย่างเงี้ยเสียเวลาเวลาแบบเร่งด่วนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ออกกฎหมายเสร็จพอทำเป็นระยะหนึ่งแล้วก็ ก็มีปัญหาเหมือนเดิมมาก็มาจอดแช่เหมือนเดิมเพราะว่าบางทีแบบ การกวดขันบางทีต้องทำต่อเนื่องครับไม่ใช่เป็นเป็นเป็นแค่ชั่วคราวเงี้ย
ทีมข่าวได้ลงสำรวจพื้นที่หน้าธนาคารทหารไทยสำนักงานใหญ่ถนนพหลโยธินพบมีรถจอดในที่ห้ามจอดถูกเขียนใบสั่งจำนวนมากนอกจากนั้นยังพบว่าป้ายรถประจำทางหน้าสวนจตุจักรมีรถตู้โดยสารจอดต่อคิวรอรับผู้โดยสารเป็นแถวยาวขณะที่ป้ายรถประจำทางเต็มไปด้วยรถแท็กซี่ที่จอดรอรับผู้โดยสารเช่นกันทำให้เสียช่องการจราจรไปถึงสองช่องทางไม่ต่างจากป้ายรถประจำทางตรงข้ามตลาดยิ่งเจริญถนนพหลโยธินที่มีรถตู้โดยสารจอดแช่ป้ายจนรถประจำทางต้องจอดซ้อนคันพื้นที่เหล่านี้เป็นเพียงตัวอย่างสาเหตุที่ทำให้เกิดปัญหารถติดซึ่งกองบัญชาการตำรวจนครบาลยังได้รับการร้องเรียนจากประชาชนหลายจุดทั่วกรุงเทพมหานคร โดยเริ่มดีเดย์คุมเข้มจับปรับ สิบ จุดแรกเน้นรถที่จอดกีดขวางหน้าห้างสรรพสินค้าเช่นห้างซีคอนสแควร์ห้างเซ็นทรัลปิ่นเกล้าสยามพารากอนรวมทั้งหน้าตลาดและป้ายรถประจำทางจากนั้นจะมีการกำหนดพื้นที่เพิ่มอีก สามสิบห้า จุดทั่วกรุงเทพมหานครซึ่งหากพบรถคันใดจอดกีดขวางและไม่สามารถติดต่อเจ้าของได้พร้อมนำรถยกเคลื่อนย้ายออกนอกพื้นที่ทันที มาตรการบังคับใช้กฎหมายห้ามจอดรถแช่ป้ายอาจเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่จะช่วยลดปัญหาการจราจรติดขัดได้ แต่การกวดขันอย่างต่อเนื่องและจริงจังของเจ้าหน้าที่รวมถึงการมีวินัยจราจรของผู้ใช้รถใช้ถนนจะเป็นส่วนสำคัญในการแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างเห็นผลและชัดเจนมากยิ่งขึ้น นิติเทพกิ่งชา ไทย พี บี เอส รายงาน
คุณผู้ชมครับปัญหาเรื่องการจราจรนับเป็นปัญหาใหญ่ในกรุงเทพมหานครของเรานะฮะแล้วก็หลายคนก็จะบอกว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจนะที่จะต้องแก้ไขปัญหาเรื่องการจราจรถึงแม้ว่าสาเหตุนะคะไม่ได้มาจากตำรวจก็ตามนะคะอย่างไรนะคะในการแก้ไขปัญหาวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรตินะคะจากท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะท่านพลตำรวจโทดรเรืองศักดิ์จริตเอกนะคะท่านก็ให้เกียรติมาพูดคุยในเรื่องของแนวทางแก้ปัญหาของตำรวจนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณมาครับสวัสดีครับ
ค่ะ เป็นถามท่านผู้ช่วยเรืองศักดิ์นะคะเพราะอย่างที่เราทราบมานะคะว่าตั้งแต่
ยินดีครับ
ยี่สิบสี่ มีนาคม สิบ จุดนะคะอย่างที่ผู้สื่อข่าวเรารายงานเมื่อสักครู่นี้ก็โอ้โหหน้าห้างพารากอนเป็นต้นนะแถวราชปรารภเป็นต้นนะคะที่มีการดำเนินการอยากเรียนถามท่านนะคะว่าผลเป็นยังไงบ้างครับผ่านมาประมาณ
ครับ
เก้า วัน สิบ วันแล้ว
ตรงนี้นะก่อนอื่นต้อง ยก สิ่งที่ดีงามนี่นะครับให้ท่านผบตรนะครับท่านพลเอกอดุลแสงสิงแก้วนะครับท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติของเราเนี่ย ท่านเน้นย้ำกับผมเสมอว่าในเรื่องปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนเนี่ยโดยเฉพาะความสะดวกและความปลอดภัยเรื่องการจราจรเนี่ยต้องเน้นให้มากโดยเฉพาะในเมืองหลวงเมืองหลวงของเรา แล้วก็กองบัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยมีความคิดในเรื่องเรื่องนี้นะครับเพราะว่า เสียงจากประชาชนเนี่ยบอกว่าเดือดร้อน ตามชุมชนโดยเฉพาะตามหน้าห้างสรรพสินค้านะตลาดโดยเฉพาะตามป้ายรถประจำทางเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
รถจอด อที่รถเมล์จอดก็มีรถอื่นไปจอดนะครับหรือบางทีรถเมล์ก็ไม่จอด เลนที่จอดหรือที่ที่ควรจะจอดก็ไปจอดเลนสองเลนสามนะครับ
อันตรายผู้โดยสารข้ามถนนอีกอืมค่ะ
คน จะขึ้นจะลง ก็ช้าโดยเฉพาะคนเด็กหรือสตรีนะครับผู้สูง
ค่ะ
ผู้สูงวัยเนี่ยสูงอายุเนี่ยก็ลำบาก รถที่สัญจรไปมาก็ ถูกเบียดผิวการจราจรไป
ค่ะ
ตรงนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติจึงได้ ให้ทางกองบัญชาการนครบาลเนี่ย ร่วมมือร่วมใจกันทุกฝ่าย ก็เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่แล้วครับ
ค่ะ
ครับ ตอนนี้ก็ประมาณสิบวันแล้ว ครับโดยมีมาตรการหลักก็คือการจัดระเบียบ จัดระเบียบคือการเรื่องการจอดรถเนี่ย
ค่ะ
ตามหน้าห้างสรรพสินค้าตลาดชุมชนแล้วก็บริเวณของป้ายหยุดรถประจำทาง
อืม ค่ะ
ขณะนี้มาถึงเมื่อเช้าเนี่ยเรามีการควบคุมหรือคืออย่างนี้ฮะคือเราใช้มาตรการสามมิติ
เป็นยังไงคะ
มิติแรกคือการบังคับใช้กฎหมายนี่จำเป็นละ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆตำรวจไม่อยากจะจับมากหรอกนะครับเราก็ต้องใช้มาตรการทางกฎหมายเขาช่วย นะครับที่บอกว่าสิบสามข้อหาหลักนะครับ
ค่ะ
สามข้อหาแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการจอด จอดในที่ห้ามจอดจอดกีดขวางนะครับหรือจอดอะไรต่างๆเหล่านี้
ค่ะ
อันนี้เป็นความผิด ตามพรบจราจรทางบกจำสองพันห้าร้อยยี่สิบสองจำได้ว่าประมาณมาตราห้าสิบเจ็ด
ค่ะ
อันเนี้ย ขณะนี้เราพบว่าสำรวจเนี่ย พี่ๆเพื่อนๆน้องๆตำรวจเราทุก สิบจุดสิบสถานีเนี่ย
ค่ะ
มีการควบคุมมีการกำกับดูแล จำได้ว่าตัวเลขประมาณดูแลประมาณเจ็ด เจ็ดร้อย สองราย
เจ็ดร้อยสอง รายนี่คือถูกจับปรับไปแล้ว
ครับ
แล้วมีประเภทยกรถไหมคะ เพราะหลายคนบอกขู่เฉยๆไหม
มีครับ คือ
หรือว่าทำจริง
เอา อันนี้มันจำเป็นเหมือนกันต้องใช้คำว่าจำเป็นละ
ไม่มีขู่นะคะ อืม
คือไต่ระดับมาตั้งแต่การให้ความรู้
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าเรื่องการจราจรดั้งเดิมเราก็คงรู้ว่ามี สาม อี E แรกคือ engineering เรื่องวิศวกรรมยานยนต์เรื่องรถเรื่องอะไรต่างๆเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
E ที่สองก็คือ enforcement law enforcement ก็คือการใช้บังคับ
กด
กฎหมาย
ค่ะ
อันที่สาม education การศึกษาให้ความรู้เนี่ยเหมือนกันเราก็ตั้งแต่ให้ความรู้ความเข้าใจแนะนำ
ค่ะ บอกไว้ก่อน เราบอกไว้แล้วเราให้ความรู้แล้ว
<laughs> ต่อมาก็เริ่ม ขยับขึ้นมา ตักเตือนนะครับแล้วก็มีออกใบสั่ง
ค่ะ หลังจากนั้น
จากนั้นก็มีการเริ่ม ล็อกล้อบ้าง
ยกเอาล็อกล้อก่อนอืมค่ะ
ครับ แล้วก็ยกรถแต่ยกรถตำรวจเองก็ต้องระมัดระวังเพราะรถเดี๋ยวนี้ราคาแพงและมีความซับซ้อนเยอะนะครับก็ไม่ไม่จำเป็นก็ไม่อยากลดหรอกไม่อยากยก
ค่ะ อืม ค่ะ งั้นต้องถามว่าหลังจากที่ได้รับรายงาน สิบ สถานีแล้วนะคะ ว่ามียอดการดำเนินการ หมายถึงว่า รถที่ทำผิดแล้วเราแหมต้องจับจริงๆนะคะ เจ็ดร้อยสอง รายแล้ว มันเริ่มลดลงไหมคะแต่ละวัน หรือว่าเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
คืออย่างนี้ผมจะพูดไปจบว่า
ค่ะ
สามมิติมิติแรกคือการบังคับใช้กฎหมายเข้มเลย
ค่ะ
มิติที่สองคือการบริหารจัดการนะครับมิติที่สามก็คือการบูรณาการและติดตามผล
ค่ะ อืม
สามมิติควบกันเลย
ค่ะ
ทีนี้เอาละทีนี้การบังคับใช้กฎหมายมันก็เป็นในเชิงปริมาณ
อืม
ซึ่งตำรวจเองเนี่ยไม่อยากจับมากหรอกเพราะในเชิงปริมาณเนี่ยมันกระทบหลายอย่างนะครับ
ค่ะ
เราก็จำเป็นเพราะว่าผู้ใช้แรงงานหรือผู้ที่ขับ อาชีพขับรถสาธารณะเนี่ยก็รายได้น้อยอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่การรายได้น้อยของท่านเนี่ย เราจะพบว่าท่านก็ต้องอยู่ในกฎเกณฑ์อยู่ในวินัยด้วยเพราะฉะนั้นนะตรงนี้เราก็ต้องต้องเริ่มแล้วก็ต้องมีการ ติดตามจากติดตามติดแล้วเราก็มีการรวบรวมนะครับมีการรวบรวมประเมินผล
ค่ะ
จากประเมินผลเนี่ยอันนี้อันที่สามนะครับต้องฟังเสียงพี่น้องประชาชน
อ่าเสียงเป็นยังไงบ้างคะ
ฟังเสียงพ่อแม่พี่น้องประชาชน
พอใจไหมคะ
อย่างเมื่อสักครู่นี้ดู
อันนี้คือเขาห่วงใยบางคนเขากลัวว่า
<laughs> ทีวี อ๋อ
เอ๊ะ ถ้าเกิดช่วงเราเข้มข้นนะนะฮะ ท่านผู้ช่วยค่ะ ก็ลดลงเยอะ ไม่ค่อยมีใครกล้ามาจอด เพราะเห็นตำรวจเดินตรวจแล้วออกใบสั่งจริง แต่ถ้าเกิดว่านานๆไป จะกลับมาเหมือนเดิมไหมคะท่านผู้ช่วยคะ
ครับ อันนี้ได้ยินอยู่แล้ว
ค่ะ
ได้ยินมาก่อนแล้วครับก่อนทำโครงการนี้
อืม
แล้วก็ขณะที่ทำโครงการเนี่ย ผมเองเนี่ยมีคนส่งเป็นคอลัมน์ต่างๆเนี่ยต้องขอบคุณสื่อมวลชนนะครับให้ความสนใจซึ่งผมไม่รู้จักเลยก็เขียนชื่นชมทางกองบัญชาการนครบาลเป็นหน่วยงานต้นแบบนะครับซึ่งตรงนี้น่าจะขยายไปหัวเมืองใหญ่ๆนะครับ
ค่ะ
นะครับตรงนี้เราก็มีการติดตามนะครับแล้วก็เป็นการประเมินประเมินผล แต่ที่สำคัญคือต้องฟังเสียงพ่อแม่พี่น้องประชาชนเพราะพ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยเป็นกำลังหลัก
อืม
เป็นความสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยเกิดขึ้นจากพ่อแม่พี่น้องประชาชน
แล้วเรามีวิธีการฟังผลยังไงคะท่านเรามีวิธีการรับฟังผลยังไงบ้าง
ทั้งผู้ใช้เส้นทาง นะ ผมฟังผลใช้แบบสามร้อยหกสิบองศาเลย
ค่ะ
ตัวผมเองผมก็ฟัง
บอกเล่ากันโดยตรงสอบถามกันโดยตรง
ผมก็เดินไปไหนไปไหนก็ฟังเจอเพื่อนฝูงก็ฟัง ฟังทางโซเชียลมีเดียต่างๆฟังวิทยุดูทีวีนะครับ
อืม ผ่านสื่อด้วยอืม
แล้วก็เรา ในส่วนของ ส่วนย่อยก็เรามีกองบกศูนย์สอง
ค่ะค่ะ
เป็น call center เนี่ย
อ่า
เราจะมี record ฟังจดเขาจะพูดตลอดก็จะบอกรายงานผมก็มานั่งอ่านทุกวันนะครับเหมือน
บกจรศูนย์สองอื ม
report รายงานประจำวัน
ค่ะโดยรวมก็คือชาวบ้านพอใจ
พอใจที่สำคัญคืออย่างที่คุณอนุมาพูดแล้วก็อยู่ในหัวใจของทุกคนคือว่า ทำไงจะให้ทำต่อให้ได้
อืม
ต้องยืนยืนยาวและต่อเนื่องตรงนี้
ค่ะค่ะ
ก็ตรงนี้ก็ต้อง กราบวิงวอนถึงพ่อแม่พี่น้องประชาชนที่ให้กำลังใจแล้วก็อยากจะ ร่วมมือกันนะครับ และที่สำคัญคือ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆตำรวจเนี่ยต้องเหนื่อยหน่อยแต่ขณะนี้ ผมก็เมื่อสักครู่ที่ผมก่อนมานี่ผมก็เชิญน้องๆสารวัตรจราจรมาสองสามโรงพักถามว่าน้องเป็นไงบ้างหลังจากมีมาตรการนี้ออกมาแล้วเนี่ยอย่างยกโรงพักที่ตรงอย่างที่โรงพักสน.ปทุมวันเมื่อสักครู่ได้คุยกันสน.ลุมพินีเขาบอกพี่ครับผมสบายใจมาก
ค่ะ เพราะว่า
เพราะรู้สึกว่าหนึ่ง ประชาชนเนี่ยร่วมมือก็คือ ทุกระดับตั้งแต่คนขับเขาจะรู้แล้ว เพราะว่านอกจากว่าเขาต้องตื่นตัวนะครับว่าต้องร่วมมือกันแล้ว
อืม ค่ะดีดีแสดงว่าได้ผลดี
เพราะว่า เป็นการทั้งโดยตรงและโดยอ้อม
ค่ะท่านผู้
ก็คือทั้งคนขับแล้วก็ทั้งคนที่มีส่วนร่วมคือ ผู้รับบริการนะครับก็ร่วมมือกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
และที่สำคัญคือเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่เนี่ยทุกหน่วยเลยตั้งแต่ตำรวจนะครับทั้งกทมทั้งเขตทั้งห้าสิบเขตนี่ก็ร่วมมือกัน
ค่ะ ค่ะท่านผู้ช่วยคะแล้วนอกจากสิบจุดที่เราเล่ากันในขณะนี้เนี่ยอนาคตจะขยายเพิ่มไปอีกเมื่อไหร่ดีคะแล้วก็น่าจะเป็นพื้นที่ไหนบ้างคะมีแผนไหมคะ
นะครับ ตรงนี้นอกจากเป็นส่วนหนึ่งที่ตำรวจเองตั้งใจอย่างมากๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
เชื่อว่าเป็นความตั้งเป็นความต้องการและความตั้งใจของพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างมาก
ค่ะ
อยากจะขยายไปให้ทั่วเลย ที่สำคัญพ่อแม่พี่น้องประชาชนอยู่ตรงใกล้ตลาดไหนอยู่ตรงใกล้ห้างอะไร ก็จะขอบอกให้ไปทำตรงบ้านผมด้วย
<chuckles>
บ้านดิฉันด้วยบ้านหนูด้วยอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะค่ะ
เนี่ยต้องการ
ความจริงไม่ต้องรอ
ทีนี้เราก็บอกแล้วเราก็หารือกันมีการร่วมประชุมหารือและทาง
ค่ะ ค่ะ
กองบัญชาการนครบาลเมื่อเมื่อสองวันที่แล้ว
ค่ะ
พบแล้วก็ประเมินกันว่า ในอีกประมาณ กลางเดือนเมษาเนี่ยจะขยายสิบจุดสิบจุดที่ว่านี้ก็คือเราได้สำรวจฟังเสียงจากประชาชนแล้วก็ออก survey ดูต่างๆสภาพปัญหาจริง
ค่ะ
คือเขาเรียกก็ไป sightseeing ก็คือไปดูพื้นที่จริงๆ
ปรากฏว่า
พบว่าสิบจุดเราจะยกอย่างเลยนะฮะตอนนี้คือเรากำหนดคร่าวๆไว้แล้วคือ
ค่ะ
หน้าห้างแพลทินัม
อ๋อ ที่จะขยายเพิ่ม
สองก็หน้าตลาดสะพานใหม่
อืมค่ะ
นะครับบางเขนแล้วก็โรงพยาบาลจุฬารัตน์แปด
ค่ะ
ลาดกระบังนี่อาจจะออกไปไกลหน่อยแต่เราก็ยังแน่นแล้วก็ตลาดนัดกีฬาแห่งประเทศไทยคลองเตยตลาดคลองเตยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนึกภาพออก
ห้างสรรพสินค้ามาบุญครองอันนี้เราเข้าใจอยู่แล้วนะครับอันนี้ก็
อ๋อ ค่ะค่ะ
แล้วก็เมเจอร์ปิ่นเกล้า
โอ้ ก็คนเยอะค่ะ
นะพอนึกออกนะครับแล้วก็ตลาดนาคอนองคนเยอะในฝั่งธน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็อันนี้ไกลหน่อยหน้าบริษัทนันยางเพชรเกษม
อืม ค่ะ
เป็นถนนเก่าแต่ว่ารถจะเยอะแล้วก็หน้าโรงเรียนหอวังครับ
ค่ะ นี่คือในอนาคตหลังสงกรานต์นะ
เร็วๆเนี่ยครับครับครับผม
หลังสงกรานต์จะเริ่มต้นเอาแล้วค่ะ ในเมื่อได้รับความชมชอบนะจากพี่น้องประชาชนก็น่าจะขยายผลไปเรื่อยๆนะ แต่ในการดำเนินการต้องเรียนท่านผู้ชมนะ ถ้ายังไม่ขยายผลไป แต่ว่าถ้าเกิดตำรวจและประชาชนตื่นตัวกันก่อนก็ดีนะคะ เพราะว่าเราก็จะได้ช่วยกันแก้ปัญหาได้เร็วยิ่งขึ้น คราวนี้ถามท่านผู้ช่วยเรืองศักดิ์กันนะคะ เพราะว่าวันนี้ที่เราคุยกันเนี่ยวันที่หนึ่งเมษายนนะ เดี๋ยวแป๊บๆก็จะสงกรานต์แล้วนะ เราเหลือเวลาประมาณสัก สามสี่ นาที อยากให้ท่านพูดถึงการเตรียมความพร้อมของตำรวจ ในการดูแลพี่น้องประชาชนช่วงสงกรานต์สักนิดหนึ่ง ทั้งในเรื่องการเดินทางก็ดี หรือในพื้นที่แต่ละจังหวัด เพราะว่าประชาชนจะออกจากกรุงเทพเยอะนะฮะ จะหลั่งไหลไปจังหวัดใดจังหวัดท่องเที่ยวนี่ก็จะยิ่งเยอะ เชิญค่ะ
เรื่องสงกรานต์เนี่ยขณะนี้ใกล้เต็มที่แล้วนะก็เหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้ในส่วนของจริงๆแล้วเป็นมองในภาพรวมเป็นวาระแห่งชาติเลยนะครับแล้วก็ทั้งประเทศเนี่ยรณรงค์ร่วมกัน
ค่ะ
ส่วนของตำรวจก็คือเรื่องของก็เป็นความคาดหวังเรื่องการบังคับใช้กฎหมายแล้วก็บริการสาธารณะ
ค่ะ
นะครับ ตรงนี้เราสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ได้ออกมาตรการรองรับ ก็ทำการบ้านมาประมาณสองเดือนแล้ว
ค่ะ
แบ่งเป็นสามขั้นตอนหลักสามบันไดสามขั้นหนึ่งขั้นเตรียมการ
หนึ่ง ค่ะ ค่ะ
ขั้นเตรียมการก็เดือนประมาณเดือนกุมภา
อ๋อ ผ่านมาแล้ว
อุ่นเครื่องมาแล้วครับผม
ค่ะทำอะไรไปบ้างคะ
เตรียมการมาแล้ว
เตรียมการ เตรียมคนเตรียมอุปกรณ์
หลายอย่างฮะเดี๋ยวครับสถานที่ต่างๆสำรวจจุดเสี่ยงถนนหนทางต่างๆทางด้านกายภาพทางด้าน
อื ม ค่ะ
ความรู้ของ บุคคลคนที่จะขับรถต่างๆสอง
ค่ะสองบันไดขั้นที่สอง
ขั้น รณรงค์
อ๋อบอกกล่าว
คือจัด ให้ความรู้แล้วก็ทำเป็นรูปร่างขึ้นมาคือรณรงค์จัดกิจกรรมอะไรต่างๆเสริม
ค่ะ
แต่ขั้นสุดท้ายเนี่ยสำคัญที่สุด
คือ
คือเราจะได้ยินพูดกันว่าเจ็ดวันอันตราย
ค่ะ
แต่ ท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านพลเอกอดุลแสงสิงแก้วเนี่ยกับพวกผมเนี่ยบอกว่า เราควรจะเปลี่ยนเป็น เจ็ดวันแห่งความปลอดภัยเพื่อมอบความสะดวกและความปลอดภัยกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนชาวไทยเราทั้งประเทศรวมทั้งนักท่องเที่ยวที่จะมาจากต่างแดนเนี่ย
อืมค่ะ
เราต้องดูแลนะครับเพื่อให้เกิดประเทศไทยเราเนี่ยซึ่งเป็นดินแดนที่
ค่ะ
นักท่องเที่ยวมามากนะครับแล้วก็รายได้สำคัญหลักของประเทศเนี่ยมวลรวมเนี่ยมาจากการท่องเที่ยวเพราะฉะนั้นในการดูแลเรื่องความปลอดภัยบนถนนท้องถนนเนี่ยเราจะต้องลด
อืม
จำนวนครั้งในการเกิดอุบัติเหตุจำนวนผู้บาดเจ็บที่สำคัญคือจำนวนผู้พ่อแม่พี่น้องประชาชนที่สูญเสีย
ค่ะ อืม
นะครับเพราะว่า ในช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ย การเกิดอุบัติเหตุจำนวนผู้บาดเจ็บและจำนวนผู้เสียชีวิตเนี่ย เพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าครับคุณอนุมาบางโดยเฉลี่ยวันหนึ่งเนี่ยเราสูญเสียประชาชนบนท้องถนนประมาณยี่สิบแปด
ค่ะ เข้าใจ ค่ะฉะนั้นเราต้องช่วยกันให้เป็นเจ็ดวันแห่งความปลอดภัย
ช่วยกัน ครับผม
ตำรวจพยายามที่จะช่วยรักษาชีวิตประชาชนเต็มที่แต่ในขณะเดียวกันประชาชนต้องช่วยรักษาชีวิตตัวเองด้วยอย่าทำให้ตัวเองเสี่ยงใช่ไหมคะท่าน
ครับ ครับ
อย่างที่เราคุยกันนะท่านผู้ชมท่านผู้ช่วยเรืองศักดิ์คะมีท่านผู้ชมเขาส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาเขาเป็นสมาชิกกันนะคะกับไลน์ของไทย พี บี เอส ก็บอกว่าทางขึ้นลง บี ที เอส กรุงธนและวงเวียนใหญ่เต็มไปด้วยรถแท็กซี่รถสำล้อนะคะยิ่งทำให้รถติดมากครับนะอันนี้ฝากท่าน
ครับ
นะคะก็
อันเนี้ยมันมันกระจายอยู่หลายจุด
ท่านผู้ชมส่งข้อมูลมาได้ ค่ะค่ะช่วยกัน
เราก็ต้องช่วยกันนะครับ
ค่ะ และยังมีค่ะ
เป็น จริง ย้อนกลับอันนี้ไปพูดเรื่องการจัดจัดระเบียบนะครับ
ค่ะอันนี้เป็นความคิดเห็นของประชาชน
มันมันก็ไม่ใช่งานง่ายๆหรอก
ค่ะค่ะ
เราเชื่อว่าตำรวจทุกคนอยู่โดยหัวใจทุกคนแต่ก็ไม่ก็
ค่ะ
ต้องพยายามนิ่งแล้วก็ต้องพยายามทำแบบต่อเนื่อง
ค่ะ
ต้องทำ
เอาละค่ะเป็นกำลังใจก็ขอท่านผู้ชมมานะคะว่าถ้าเกิดสมมุติตำรวจเขาปฏิบัติตามหน้าที่นะก็เห็นใจตำรวจด้วยนะคะแต่ในทางกลับกันประชาชนเองก็ต้องช่วยดูด้วยนะคะว่าเอ๊ะมีใครทำผิดอะไรบ้างก็เตือนเตือนกันก่อนตำรวจมาเตือนก็ได้นะคะแต่ถ้าผิดนิดผิดหน่อยตำรวจก็เมตตาด้วยนะคะ
ครับ
<laughs> เอาละค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณท่านพลตำรวจโทดรเรืองศักดิ์จริตเอกนะคะท่านผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ ช่วยกันนะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเรามาติดตามค่ะเรื่องของบ่อขยะนะคะแต่ว่าเป็นบ่อขยะขนาด
ครับ
แปดสิบ ไร่ที่ซอยสุเหร่าบางกะสีตำบลบางปลาอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการที่เกิดไฟไหม้ขึ้นมาเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมานะคะทางกรมโรงงานอุตสาหกรรมร่วมกับทางกรมสอบสวนคดีพิเศษ ดี เอส ไอ ก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบการทิ้งกากอุตสาหกรรมค่ะติดตามรายงานจากคุณปณิสาเขื่อนแก้วภากูลในสถานีประชาชนช่วงหน้าค่ะ